นั่งเล่นกีตาร์อะไรเนี่ยลูกคงลูกค้าไม่มาดูแลเลย
โอ้โห
โอ้
นี่จะให้ดูอะไรเนี่ยมันโล่งขนาดนี้มันไม่มีลูกค้าก็เล่นเข้าเวลาไปก่อนนะ
หรอพอดีวุ่นอยู่หลังเคาน์เตอร์ก็ไม่ทันมอง
อืม
เออเล่นต่อไป โอ้โหดูมันสิดูมัน
มีดนตรีเล่นด้วยเฮ้ยงี้เฮียต้องหนุดหนุนแล้ว
โอ้
อ้าว
กินเหล้าหึงกันเนี่ยเฮีย
เฮีย
เมาเลยเนี่ย
เมาอะไรกินฝรั่งบูด
เฮ้ยกินฝรั่งบูด
น้ำฝรั่งบูด
เฮียรับอะไรอะคะวันนี้
รับอะไรเหรอ
อืม
รับเอาน้องมาไว้ในใจพี่สิจ้า
โอ้ยคาลมอือละมุดผึ่งเลยเฮีย
ฝรั่งบูด
อ๋อ อ่ะกินอะไรกินอะไรวันนี้อยากทานอะไรดื่มอะไรดี
สิ่งที่อยากทานอ่ะ จะให้หรือเปล่าล่ะ
เฮียอยากทานอะไรเฮียก็สั่งมาสิคะ
เอาไก่สามอย่าง
ไก่สามอย่าง
เอามาแกล้มหน่อยเนี่ย
เฮีย
หืม
เนี่ยร้านกาแฟ
อ้าว
ไม่ใช่ร้านข้าวต้มรอบดึกไม่ใช่สั่งเหล้าสั่งกับแก้มไม่ใช่
ก็เห็นมีนักดนตรีมาเล่นในผับ
นี่มีกาแฟเพื่อสุขภาพนะมีนมสด
อ้าว
ไม่ใช่ผับด้วย
นม
เออ
นม นม
ตามปาล์มแล้วตามปาล์ม
เอามาสอง เอามาสองเลยดีกว่าไหม
เรานมสด
เออ
สอง
สองเลย
ตลกแล้วเฮียบ้าแล้ว
ขำเลยขำ
อ่ะเร็วๆสิเฮียสั่งดีๆอยากกินอะไรวันนี้
ฉันว่าไอ้คนชื่อกุย
เพลงเพราะมากนะ
สักวันต้องโดนกระทืบตาย ถ้ายังไม่ไป
เวอร์ชันนี้มัน
วันนี้คงโดนแน่นอน
เวอร์ชันใหม่ ธงเขาแต่งเอง
ไม่คุ้น
ฉันว่าไอ้คนชื่อกุยต้องโดนแน่นอน
ชื่อเหมือนเฮียเลย
ถ้ามันยังไม่ไป
เพลงเริ่มไม่เพราะแล้วเพลงเริ่มไม่เพราะ
คนชื่อ
เพราะว่าเฮียรีบสั่งดีกว่า
งั้นเอาลาเต้ที่นึง
ลาเต้ที่หนึ่งนะ
จ้ะ
เอาหวานไหมหวาน
โอเค
โอเค
เดี๋ยว หวานมากให้เข้ากับหน้าเฮียเพราะว่าเฮียเป็นคนหน้าหวาน
ค่ะเฮียโอ้
หวานหวาน
อ่ะ
หวาน หวานหวาน
ลาเต้หวานหวาน
ลาเต้หวานหวานที่หนึ่ง
โอ้โห เฮียมาอยู่ที่นี่ได้ไง เฮียเป็นใครวะเนี่ยเฮียโอ้โหเฮียแทบลืมโลกเลย
แล้วยังแล้วยังลาเต้หวานหวานแล้วยัง
ยังกำลังทำอยู่ทงใจเย็นๆนี่
โอเค
หวานหวาน
สั่งลาเต้หวานหวานมันตลกตรงไหนอ่ะ หัวเราะกันอยู่ได้
หายเมายังครับเฮีย
คิดว่าเฮียเหมือนที่มันแรงจริงเลยเนี่ยไอ้น้ำฝรั่งบูด
อืมเหรอ เฮ้ยนี่มันทำไม เฮียทำไมมันยังไม่ไปสักทีฮะฮะไอเฮีย
เฮ้ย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 
เฮียกุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียทำไมไล่เรายังไม่ไปมันยังไม่เจ็บใช่ไหม
เฮ้ย
เจ็บ
มันยังไม่เจ็บไม่ไหมไม่พอใช่ไหมแค่นี้ไม่พอใช่ไหม
เจ็บแล้ว เดี๋ยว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  ลาเต้เฮียเสร็จยัง
ยังเลยเฮียอยากได้อร่อยอร่อยก็ต้องรอใจเย็นๆสิคะ
เฮียว่านักดนตรีร้านนี้มันบ้าแล้วอากาศมันร้อนมากมันคุ้มข้าง
เฮ้ยเฮียกุยทำไม ไป
เฮียนี่ยังน้อยเมื่อวาน
โดนขนาดนี้มันยังไม่ไป
วิ่งไล่กัดกับหมาออกไปหน้าปากซอย
กัดกระหมา
ตอนขากลับวิ่งไล่กัดคนกลับมาอีก
มันกัดกระหมาเสร็จมันไล่กัดเป็น
เอ
อยากกัดคนใช่ไหม
ดุมาก
อยากกัดคนเหมือนกันแหละตอนเนี้ยอยากกัดคนเหมือนกันตอนนี้
อะไรเดี๋ยวไม่ไม่ ขอมาลาเต้ลาเต้โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บลาเต้ไปหาหาพวกนี้
ไปแล้วเฮียไปไหนแล้วเฮีย
โอ้ย
โอ้โถ่เอ้ย
อ้าว ลาเต้
ยังไม่ทันสนุกเลยเฮีย
ลาเต้ยังไม่ได้กินเลยอะ
เนี่ย ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ ถ้าเขายังไม่เข็ดเดี๋ยวเขาก็มาใหม่
ไปกัดกับมันเดี๋ยวก็ได้เชื้อพิษสุนัขบ้าจากมันหรอกไม่รู้เขาพาไปฉีดยายัง
เอาเหรอ ไม่กัดเฮียให้กัดใครอ่ะ
ฮะ
เฮีย
ธง อย่ากัดเราเลย
เอา
เดี๋ยวเจ็บไป่กัดมันแล้วไปฉีดยาก่อนเลย
โธ หมดหนุกเลยอ่ะเฮียกุย เอาเขาคงเข็ดแล้วแหละเนาะ
อืม
เรามาเล่นกันต่อดีกว่า
อันนี้มันเพลงอะไรทำไมฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกาไม่
พอแล้วเอาเพลง เอาเพลง เพลงนี้ยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะเฮียทำไม ยังไม่ไปอีก
Padre non lo so di ospitale, eh? Per favore, come on. ตลอดเลยอะไม่เคยฟังพูดอะไรก็ไม่เคยฟัง ทำไงไม่รู้ทำยังไงละ
น้องโชติ
พี่เน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูเครียดจังหรือว่าไอ้ธงมันทำอะไรให้เครียด
เปล่าคราวนี้ไม่ใช่ธงสิจะเป็น daddy โชดอ่ะเขาบ่นว่าปวดท้องมานะสามวันแล้วพี่เน่เชื่อไหมแล้วก็บอกให้ไปหาหมอหาหมอดื้อไม่ยอมไปโชดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆ
นี่ไม่ได้เลยนะเรื่องปวดท้องเนี่ยเพื่อนพี่มีอยู่คนนึงปวดท้องหนักมากตอนแรกก็นึกว่าจะหายเข้าวันที่สามนี่หุยปวดหนักมากยืนไม่ไหวเลย
อืม ปวดข้างขวาเหรอ
เออแล้วปรากฏอะไรรู้ไหมพาไปหาหมอ
โอ้
ไส้ติ่งแตกตายไม่ตายแต่เจ็บเพราะอะไรเพราะหมอนี่เขาต้องผ่านะควานล้างเอาน้องดูดน้องออกมาแบบ
โอ้ ย
กลายเป็นผ่าตัดใหญ่แทนที่จะเป็นแผลเล็กๆนี่เป็นอะไรเนี่ยต้องไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่รอให้มันเป็นหนักๆแล้วก็ไปหาหมอแล้วมันรักษาไม่ทันเข้าใจไหม
จริงเหรอ อืม
ไปบอกพ่อนะ
บอกแล้วไม่ยอมเชื่อสักทีอ่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโหปวดไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย
ท้องเฮ้ยท้องนี่ทองเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ ย โอ้ย
ทองปวดท้องเหรอ
โอ้ย
นี่อาการเหมือนที่ daddy โชดเป็นเป๊ะๆเลยอ่ะ
เฮ้ยปวดข้างขวาใช่ไหมเนี่ยโน่โน่ลุกมานี่แล้วโน่
อะไร โอ้ย
ก็ธงมันปวดท้องปวดซี่ขวาไส้ติ่ง
โอ้ย
เนี่ย
แตกพาไปโรงพยาบาลเร็ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
เร็ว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 
ไส้ติ่งอะไร
ใจจริงจังไม่
ผมไม่ได้เป็นไส้ติ่งผมแค่ปวด
ไส้ติ่งแตกแบบนี้ข้างขวา
ทอง
โอ้โอ้ย
เนี่ย
ทองทองอย่าเป็นอะไรนะทองทองไม่เอานะทอง
โอ้เฮ้ย อะไรเล่าเฮีย
ไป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 ได้แล้วไปได้แล้ว
อะไรพี่ผมไม่ได้เป็นไส้ติ่ง
ไม่ อย่ามาดื้ออย่ามาดื้อ
ผม อะไรผมไม่ได้เป็นไส้ติ่งผมแค่
เรื่องมันเป็นเรื่องสำคัญ
นี่
ปวดปวดอ้อ
ทองยังจะปากแข็งอีกจะรอให้ไส้ติ่งมันแตกหรือไงเราถึงจะต้องพาไปโรงพยาบาลน่ะ
โอ้ย
ถูกไม่ต้องรอแล้วเนี่ยเพราะว่าแผลตัดเนี่ยมันแผลเล็กนิดเดียวนะรีบไปดีกว่า
ไม่ได้ โอ้
ไปเลยไปแล้ว
ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
หรือว่าไส้ติ่งคงจะแตกแล้วอะ
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีกลิ่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกลิ่นกลิ่นน้องเน่าในกลิ่นน้องเน่าในแบบนี้ไส้ติ่งมันแตกแล้วมันแตกแล้วจองเฮ้ยเป็นอะไรแล้วโทรดิโทรเรียกโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เอ้ย aftershock aftershock แบบนี้นี่มัน มันลามไปนี่แล้วพี่พี่น้องนี่เอาเอาโทรศัพท์โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูดูประคองประคองไว้ก่อนประคอง
เบอร์อะไรแล้วโทรศัพท์อะไรอะพี่
โอ้ย
พี่โทรโทรศัพท์บ้านได้
เรียกโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาลก่อนเลย
โรงพยาบาล โรงพยาบาล
ทำไมอะ
โรงพยาบาล
ปวดไส้ติ่ง
วัชรเวช
ปวดเออ
โรงพยาบาลโรง
ยังจะมาบอกไม่ได้ปวดไส้ติ่งอีกนี่จะรอให้มันแตกแล้วมันเน่าอยู่ข้างในหรือไงเราถึงต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้แล้วอะ
โทรสิโทร
มันไม่ใช่ไส้ติ่งแตกเฮียแต่มันเออแตก
เออเคลียร์เคลียร์เลย มีหน้าล่ะทั้งเสียงทั้งกลิ่นคุ้นเลยโอ้นี่โตเป็นหนุ่มเลยนี่แต่นี่อีกคนนึงกระต่ายตื่นตูมไอ้นี่อะไรไส้ติ่งตื่นตุ๊ดเหรอโอ้ยโวยวายอยู่แล้วคนจะหลับจะนอน
ถ้าไม่เชื่อเหรอถ้าไม่เชื่อเหรอ
ข้างขวา
โอ้ย
อยากดมไหมล่ะ
นั่นงั้นเดี๋ยว
อืม
แล้วไงอ่ะ
เจ็บมาก
คนจะปวดเออ
ไม่ต้องมาหือเลยไปซักกางเกงให้น้องด้วยเนี่ย
ขัดขวางอยู่ได้
ห้องน้ำเถอะ
โอ้ ก็นั่นไปเข้าตั้งนานแล้วอะ มาห้ามอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ โอ้
ลาเต้หวานหวานลาเต้หวานหวานที่หนึ่ง
เฮียอยากโดนใช่ไหม ที่จะรัก มันโดนแบบหันหน้าเข้ามาพอดีเลย
ดังมากอ่ะ
เข้านี่โอ้โหความจริงมันต้องเข้านี่เว้ย
เอาใจ
มันต้องเข้านี่เรียบ
ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
เอามาโอเคมาดีๆแล้วแม่งก็หัวเราะกันโอ้โห
ว่าน่าตกใจมากแบบว่าเสียงดังมาก
แล้วหัวเราะทำไมอ่ะ หลุดเลยอ่ะ
แก แกแหละ